สีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต
จากนี้มันไม่เสียเวลาหลายทางเลยหลายอย่างส่งทีละถ้วยพระทั้งนี้เรียนให้หมดลาออกจาก จริงๆอ่ะ ถ้าเราใส่อย่างนี้แล้วเนี่ยท่านจะตักไม่ตักถ้าเราลงก็ ชอบ เราปรารถนาสิ่งที่ดีๆก็จะได้เอาเป็นตัวอย่าง เราคิดว่าเราทำดีแล้วก็เลย
อย่าเอาช้อนชาของถวายพระ
อยากให้ได้หลายนะ เห็นไหมบางคนมีเคล็ดนะ แค่ตักบาตรปุ๊บนี่ อธิษฐานเสร็จแล้วนี่ ใครเป็นคนจับใครเป็นคนถือ ส่งผลต่างกันแล้ว ใครใส่รองเท้าใครไม่ใส่รองเท้าต่างกันแล้วตอนนี้ จิตอธิษฐาน ตอนสงบ บางคนตักบาตรสนุกลื่นเริงเหมือนกับเซิงบองไฟคุยกันกิ๊กกิ๊กกักกักเอ้ยบุญ เขาได้เหมือนกัน แต่บุญมันต่างกันตรงที่ความงาม ที่มานั่งทำวันนี้มานั่งเทศวันนี้เขาบอก ตายกันเป็นแสน กรรมอะไร ทำให้เธอตายกันเป็นแสน กระเทือนไปทั้งโลก อาตมาเมื่อ10 กว่าวันที่แล้วไปอยู่ที่สเปนเขาพาขึ้นไปบนเขา เหนือเมฆเลย ขับรถไปเขาบอกว่า มันแผ่นดินไหวไทยนะแต่สเปนเนี่ยภูเขาเนี่ยหินมันตกมาเกลื่อนเลยเกลื่อนถนน บนภูเขา โยมว่ามันห่างกันกี่พันไมล์ ถ้าทะเลแอฟริกา ตายกันเหมือนกัน นี่บนเขาสเปน เอสเตโปนาอะไรนะ สูง 1,450 เมตร ขึ้นไป หินหล่นลงมาเกลื่อนเลย ปกติมันก็หล่นแต่ว่ามันไม่มาก ห่างไกลขนาดนั้นโลกเราตอนนี้ไม่แน่นอน หมุนหมุนมันก็เบี้ยวเบี้ยวอากาศก็ไม่แน่นอน หน้าหนาวปีนี้ เยอรมันหนาว10 องศา อาจารย์คำปอนไปอยู่พะเยาหน้าหนาว8 องศา พะเยาหนาวกว่าเยอรมันแล้วตอนนี้ มันตลปัดนะ คราวนี้ตอนเริ่มต้นบอกว่า วันที่ 25 ตอนเช้านั่งอยู่ ป้อมอยู่ทางเชโกนักเรียนเข้ามาอบรมกัน นั่งสมาธิตอนเช้ามองไปที่หน้าต่าง นี่ยังถ่ายวิดีโอไว้ เอ๊ะมันสวยนะอะไรสวย ฟ้ามันสีแดง เราก็มองว่าสวย เป็นนิมิตอะไร ยังไม่รู้ แต่วันนั้น เป็นวัน14 ค่ำเหมือนวันนี้ ปลงผม เอาหัวโล้นๆของพระนี่แหละสอน วันโกนนะโยม ในเทปก็ยังอัดไว้สอนไม่ง่ายเลยปวด คือเราทำเป็นตัวอย่าง ไปห่วงคนโน้นคนนี้เหมือนเราว่ายน้ำได้แล้ว เราค่อยช่วยคนอื่น นี่เพราะถ้าเรายังไม่สงบ มันเชื่อความไม่สงบก็เลยไปติดคนอื่น